ดูจ้า ปาติโถ นี่ นี่ โอ้โห โอ้ เยอะจังค่ะ โอ้โต ป่าลับแลทุกท่านจ้ะ ป่าลับแลของเจ้พาเพลินจ้ะ เพี่ย โอ้โห เก็บยากมากจ้ะ โอ้โห ทำยังไงจะได้เนาะอันนั้น นู่นนะ เราก็จะใส่มืออันน้อยนิดของเราเข้าไปเก็บนะจ๊ะนี่ โอ้โห เอามากองไว้ก่อนจ้ะ ดู กองเดียวจ้ะ กองเดียวก็เฟี้ยวได้ โอ้โห ดูสวยมากจ้ะขา เพียทุกท่านจ้ะ สวยงามค่ะ ขาแต่ละดอกนะ สวยมาก สวยมากจ้ะ สวยจุงเบย โอ้โห นี่ค่ะ อยู่ทางนี้อีก เดี๋ยวให้ฝรั่งมาช่วยเจ๊เก็บค่ะ ไป Du plockar den?
Jag plockar dem.
Tack. มันเข้ายากนิดหนึ่งต้องให้ฝรั่งเขาเก็บค่ะ ไปส่วนเราเราย้ายตัวเองมาทางนี้จ้ะทุกท่านจ้ะ ใส่เสื้อสีส้มๆ สีแป๊ดๆ เหมือนเจ้อะค่ะ ทุกท่านจ้ะ เพราะว่าสัตว์ป่าเขาไม่มีสีนี้เนาะ ก่อนเขาจะดวลก็เขาก็ต้องดูสีให้ชัดเจนก่อน เพราะว่าเขาเรียนกันมานะคะ เขาไม่ได้อยู่ๆเขาจะมายิงสัตว์ยิงอะไรกันนะคะ คันข้อยกรีดปานนี่สัตว์ป่าหนีเบิด นี่แม่ก็มีอยู่ค่ะ ป๊อดแม่ โอ้ย ป๊อดเจออีกแล้วจ้ะทุกท่านนู่น นู่นค่ะ เจออีกแล้วนู่น กอเห็ดแม่ โอ้โห แต่มันบ่ได้เป็นกอใหญ่ๆ คือคลิปที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะ En spring här. Här är de. เรียกฝรั่งให้มาช่วยเก็บก่อน เดี๋ยวเธอเห็นเยอะเธอก็เอียนอีกนะทุกท่านจ้ะ เธอก็แบบเหมือนคล้ายๆ จะไม่อยากเก็บแล้ว <laughs> สิเด้ คันมันเห็นหลายๆนะ หลายโพดโพงสินะ คันดอกสองดอกนี่ขยันอยู่
Jag plockat, jag har med dig och
อือฮึ
struntar.
อ๋อ ป่าสวีเดนนะคะ ทุกท่านตอนนี้นะ เข้าไปดูนะคะ ถ้าตรงไหนยังไม่หนาวอะค่ะ เห็ดยังออกอยู่จ้า ฝรั่งมาช่วยเก็บทุกท่าน ฮะ Hittar du den också? Du kan gå runt där.
Jag kan gå.
นู่นอยู่ฟากนู้นอีกค่ะ อื้อหือ โอ้โห สวยมากค่ะ สวยจัง เดี๋ยวให้ฝรั่งมาเก็บเอาใส่ตะกร้าตรงนี้ค่ะ นี่ โอ้ยเนาะ Så, varsågod. ฮะ ทำไมชอบขึ้นตามเชิงเขาคะทุกท่านจ๊ะ คือลำบากมากเลย เออ โอ้โห นั่นน่ะ เชิงเขาเนาะ สงสัยเชื้อเขาไหลมาจากต้น จาก Jag tror den faller ner från upp på berget va? Så växer den här. Oj, där, oj. อยู่ข้างหลังอีก เนาะ ป๊าด พี่น้องจ้าหลายขนาดหลายกระดอกกระแดะ เราบอกนายพรานว่าเราอยู่แถวนี้เนาะ แต่หมาเขาก็เห่าเตือนว่าเขาอยู่แถวๆนู้นเนาะ เจ๊ว่าเขาฝึกหมามาดีเนาะ เอา เอา ยุ่มเอาเลยติ ทำไมเธอยุ่มหือ อ๋อ Här är älgjakt. Här uppe. På tornen.
Vadå? Älgtorn menar du?
Älgtorn, ja.
Alltså jakttorn.
Ja, ingen som här då. นั่นค่ะ ที่นายพราน เขาจะนั่งดูเนาะ ดูสัตว์ป่าอะไรเงี้ยค่ะ ฮะ อ๋อ โอเค โอ้ ดูค่ะ ป๊าดทุกท่าน ป๊าดดูค่ะ โอ้ยดูค่ะทุกท่าน ปาดติโท ไปค่ะ จัดค่ะ เด้อ งามขนาด โอ้โหขึ้นที่ตาแฮโอ้โห โอ้ย เน้นค่ะ เน้นดอกนี้ โอ้โห โอ้โหเบอเริ่มเลยจ้ะ ไม่มีสัตว์ป่านะคะ แต่ว่า หมาเขาก็เห่าอยู่นั่นน่ะ โอ้โห โอ้ดอกเดียวเต็มตา เปิดอีกโอ้โห ไปค่ะ เอาค่ะทุกท่านจ้า เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาจบกันด้วย ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะยาวโพดโผล่เด้อพี่น้องเด้อ เราจบกันด้วยตรงนี้แหละค่ะ นี่เนาะ เก็บยาวไปจ้ะ เยอะเกิน นี่เนาะ ก็เจ๊ก็ขอฝาก กดแชร์กดไลค์ให้เจ๊กับฝรั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากคลิป หน้าหนาวไว้ด้วยนะคะ ก็คอยติดตามกันว่าเราจะทำยังไงกันเนาะ Vill du ta den? Eller den andra? นู่น คือเรากำลังตกลงกันว่า <laughs> เราจะเก็บยังไง เพราะว่าป่านี้เป็นป่าแบบ เตี้ยมากค่ะ นี่เนาะ ขอบคุณฝรั่งเนาะที่มาเป็นเพื่อนเจ้เนาะ <laughs> ได้ยินเสียงหมาไหมคะทุกท่าน หมานายพรานค่ะ คือเราไม่ได้อยู่ไกลจากทางแล้วค่ะอยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าเขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้ ไปดูโกรุนคันจ้ะ นู่นเลย
Nej.
ไปโดนแหน่
Ja, det är bättre från det hållet.
หายซะ Men där är närmare, den är tom så jag plockar här.
ขี้เกียจ
ยี่ไม่ขี้เกียจไป ฝรั่งเจอเยอะแล้วบอกว่าเริ่มขี้เกียจแล้วทุกท่าน เนาะ เดี๋ยวเก็บกองนี้เสร็จก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะคะทุกท่านจ๋า ขอบพระคุณอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณครับฝรั่ง bye bye ครับฝรั่ง
บายบาย
bye bye <laughs> bye bye ค่ะทุกท่านเจอกันคลิปหน้าค่ะ